ตอบครับ ทุกอย่างดีที่สุดนะครับ แต่สุดของที่สุดนะครับ ก็คือในตัวเรานั่นก็คือครสถ้าค่า x นะครับ ค่า x กับอะไรดีที่สุด ทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างรอบตัวเราดีหมด ทั้งแนวตั้ง แนวราบ แล้วก็จุดหมุน ดีหมด แต่ดีกว่าดี ดีเกินดี ดีที่หาที่สุดไม่ได้ คือในตัวเรา ทีนี้พอในตัวเราก็แค่หา หาอะไรครับ หาครสในตัวเราให้เจอ หาให้เจอจนถึงเท่าไหร่ครับ ให้ถึงเลยครับ ให้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ในตัวเราออกมาเปลี่ยนหมดครับ ในตัวเรานะ ออกมาถึงตัวเราเปลี่ยนหมด ทีนี้พอเปลี่ยนหมดก็ใช้ความเป็นตัวเรากับอะไรครับ นอกตัวเรา แค่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ จนไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดแน่นอน นี่คือพิธีธรรมนำเสนอนะครับ ดังนั้นอย่าเชื่อ อย่าเชื่อ คิดปุ๊บทำ คิดปุ๊บทำ มันมีหลายความคิดร้อยความคิด มันทำไม่ได้ทุกหมดของความคิด แต่สิ่งที่คิดนั่นนะครับ คิดให้อะไรครับ คิดให้จบ คิดให้ตก คิดให้แตก คิดให้มันมีทางออก ก็คือคิดด้วยครสมันก็จะเข้าใจ มันจะได้ไม่เป็นบอทอทำให้เราเจ็บปวดมึนงงเบลอชา ชัดเจนนะครับ พอคิดจนสุดความคิดมันหยุดคิดได้ เมื่อไหร่ นี่ก็จะตีแตกทั้งหมดเหมือนกัน เหมือนกับเจ้าชายเลย ชัดเจนนะครับ เจ้าชายที่เคยพูดถึงบ่อยๆ ชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นตอบครับ x กับอะไรดีที่สุด ทุกอย่างดีที่สุด นอกตัวเราดีหมด แต่ต้องหาตัวดีที่มันอยู่ในตัวเราให้ได้ก่อน ชัดเจนนะ คิดจนสุดความคิด สุดความคิดมันหยุดคิดได้ พอหยุดคิดได้ มันก็บันทึกไม่มีความหมายแล้วครับ ใช้บันทึกแล้ว เก็ตไหมครับ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้เกิดความงงร่วมกัน ฝากไว้ให้เกิดความไม่เข้าใจร่วมกัน ฝากให้เรา ฝากให้เราเนี่ยไม่ต้องส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้มันจะน่าอยู่ใช่หรือไม่ สวัสดีครับ